โอ้ โหยุคปีอะไรนะพี่44ใช่ไหม ผมไม่ใช่พี่นี่เพื่อนเดียวกันครับนี่ครับ เกิดรุ่นเดียวกันครับ มาเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ26 25เหมือนกันครับ รุ่นเดียวกันเลยครับงานนี้ ฟังเสียงสักหน่อยไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับ อัดเสียงกันครับ
ไป
รุ่นเดียวกันครับ ใหญ่โยวัยรุ่นใจเย็น
อย่าไปด่าแม่เด้อ
แค่นี้พอ โอเคครับพี่น้อง เป็นไงครับยุค44ครับ44 45ยุคนั้นครับ
เดี๋ยวฉันจะไปเที่ยวหาร้าน